โอ้โห โดนครับ โดนครับสวย ลากลากติดกับหญ้ามาด้วย ปลาอยู่ไหมเนี่ยโอ้ ดูปลาก่อนอยู่เปล่า อ๋ออยู่ โอ้ไซส์สวยเลยครับกัดนิ่มๆนะครับก็สายแก้คันตีนะครับสายจิ๋วนะครับ หญ้ามาเลย กัดปุ๊บปุ๊บ หมกหญ้ามา ไซส์สวยครับตัวนี้ ผมว่าเช่าก่อน มองแทบไม่เชื่อ ไซส์สวยครับสายจิ๋วนะครับเนี่ยครับ กับปลาช่อน กัดเข้าไปนี่ครับไซส์สวยเลย หญ้าเยอะไปหน่อยกัดปุ๊บแล้วมันดึงลงหญ้าเลยครับสายจิ๋วสีน้ำเงินนะครับใช้ได้เลยครับกับปลา ปลาช่อนนานะครับนาน้ำท่วม สายจิ๋วสีน้ำเงินนะครับ สุดยอดเลยครับลากได้เลยนะครับลากได้สบายครับกับหมายอย่างนี้นะครับนี่ครับ โอเคเลย นี่ครับโอเคครับสายจิ๋วสีน้ำเงินนะครับสุดยอดครับ